งานที่เกี่ยวข้องในหลายจังหวัดภาคเหนือนะคะเร่งสืบสวนเพื่อหาผู้ที่ส่งจดหมายบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญหลังจากที่ยึดได้หลายฉบับในหลายจังหวัดล่าสุดค่ะในเช้าวันนี้ก็มีการยึดได้อีกกว่า สองพัน ฉบับที่สำนักงานไปรษณีย์สาขาสันป่าข่อยในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม และตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เดินทางไปที่สำนักงานไปรษณีย์สาขาสันป่าข่อยอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นวันที่สองนะคะเพื่อยึดจดหมายที่มีข้อความลักษณะบิดเบือนกว่า สองพัน ฉบับและเชิญชวนให้คว่ำร่างรัฐธรรมนูญที่จะมีการทำประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ หลังจากที่เมื่อวานนี้ยึดไปแล้วกว่า สองพัน ฉบับทำให้ขณะนี้ทั้งจังหวัดเชียงใหม่ยึดจดหมายลักษณะดังกล่าวแล้วกว่า หกพัน ฉบับ ด้านพันตำรวจเอกปรีชาวิมลชัยจิตรองผู้บังคับการตำรวจจังหวัดเชียงใหม่นะคะระบุว่าขณะนี้กำลังเร่งสืบสวนหาตัวคนนำจดหมายมาใส่ตามตู้ไปรษณีย์และตรวจสอบตามกล้องวงจรปิดโครงการ Police Eye ตามจุดต่างๆและเส้นทางต่างๆด้วย ขณะที่นายเกรียงไกรพานดอกไม้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ระบุเบื้องต้นพบว่ามีจดหมายถูกส่งมาจากหลายจังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยขณะนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงกำลังเร่งสืบสวนส่วนทางกกต.จะประสานกับฝ่ายปกครองนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์ว่าข้อความในจดหมายบิดเบือนเนื้อหาร่าง รัฐธรรมนูญด้วยค่ะ
ทางไปรษณีย์จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สั่งระงับการจ่ายจดหมายลักษณะดังกล่าวแล้ว แล้วก็ทางฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ตำรวจเองเนี่ยก็ได้อายัดจดหมายลักษณะดังกล่าวเนี่ยไปบางส่วนเพื่อไปทำการตรวจสอบนะครับผม ในส่วนของการดำเนินคดีนะครับเมื่อวานนี้ทางสำนักงานกกต.จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้ ประมวลเรื่องทั้งหมดแล้วก็นำส่งให้กับทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับดำเนินการตามอำนาจหน้าที่แล้วครับผม
เช่นเดียวกับที่จังหวัดลำพูนและลำปางนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ยึดจดหมายในลักษณะเดียวกันรวมกว่า สามพัน ฉบับขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งสืบสวนผู้จับกุมผู้ที่ส่งจดหมายมาดำเนินคดีคาดว่าน่าจะทำเป็นกระบวนการ หน่วยงานความมั่นคงพื้นที่จังหวัดภาคเหนือได้มีการระดมเจ้าหน้าที่แฝงตัวไปในพื้นที่นะคะเนื่องจากเกรงว่าจะเป็นประเด็นที่จะทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ